สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เราจะมาทำคลิปพลังงาน random กันนะคะ พอดีว่าที่บ้านแม่หมอตอนนี้นะบรรยากาศฝนตกพรำๆเลยที่ที่บ้านทุกคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออบรรยากาศมันได้ว่ะใน <laughs> ในช่วงเวลานี้เนาะและยิ่งถ้าใครโสดหรือว่าอยู่คนเดียวอะนะคะ หรือว่าแบบเออต้องแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความคิดถึงกันนึกถึงกันอยู่เนาะเราก็จะมาดูแล้วกันว่าในบรรยากาศแบบนี้นะคะเขาคนนั้นคนที่เรานึกถึงคิดถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขาคิดถึงเราเหมือนอย่างที่เราคิดถึงเขาบ้างไหมเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะ ความรู้สึกของคนที่เรานึกถึงและคิดถึงอยู่ในตอนนี้ ในบรรยากาศที่ฝนตกพรำๆช่วงหัวค่ำนะคะ เขารู้สึกถึงเราบ้างไหม โอ้โห Seven of Wands มันเหมือนกับ มี การปิดกั้น มีการหันหลังเดินจากแยกจากกันนะคะ แต่ก็ยังคงมีความนึกถึงกันอยู่ตลอดแหละ เห็นไหมว่าเป็น Six of Pentacles แต่เป็น เลขแปดเนาะ เป็น Infinity Wheel of Fortune ก็คือแบบ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าแหละ แต่ก็ไม่วายที่จะต้องหันกลับมามองนะคะ คนที่เหมือนกับ มีประเด็นมีปัญหา คนที่ เอ่อ หันหลังให้กันในตอนนี้นะคะ นิ่งเงียบกันไปก็ได้เนาะ แต่ยังคงมีความรู้สึกถึงกันในความรู้สึกที่เป็นแบบ เป็นห่วงเป็นใย เป็นความคิดถึง รู้สึกถึงในสิ่งที่ดีๆ ในสิ่งที่สวยงาม ในสิ่งที่เคยได้รับ เอ่อ จากกันและกันนะ มันเหมือนกับ คุณสองคนเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันไม่เป็นอะไรที่แบบ ไม่เท่าเทียมนะ แต่เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ อยากได้รับอะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่ กับคุณ โอ้ Tower มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกระทันหันในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ย ต่างคนก็ต่างเป็นอิสระ ใช้ชีวิตอิสระก็จริง แต่ก็ไม่ได้มีจุดหมายหรือว่าจะมีใครที่ อยากจะจริงจังเข้ามาในความสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะว่าใจอ่ะก็ยัง พยายาม move on แหละ แต่ก็ลืมคนเก่าไม่ได้สักทีนะ โอ้โห ในใจยังเศร้าอยู่เลยค่ะ ยังรู้สึกเสียดายอ่ะ ยังรู้สึกเสียใจ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากเสียไปอ่ะ ยัง ยังอยากที่จะมีไว้ในความสัมพันธ์ อยากที่จะวิ่งไล่ตาม <laughs> เห็นไหมมันเหมือนกับว่า มีใครคนใดคนหนึ่งเดินหันหลังจากไป แต่ก็มีอีกคนที่เหมือน กำลังจะวิ่งไล่ตาม หรือรอคอยที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นได้นะคะ มันมีความรู้สึกผูกพัน มีความรู้สึกที่ ยังไม่เคยตัดกันขาดได้สักทีอ่ะ Page of Wands ยังมีความรู้สึกว่าเอออยากอยากจะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันมีความคิดอะว่ายังไม่อยากจบ ยังไม่อยากเสียกันและกันไป ก็นี่ไงคะ ก็เพราะว่าคุณสองคนยังรักกันน่ะ เป็นความรักที่ ยังเต็มหัวใจอยู่เลยอะ อืม Two of Cups เป็นความรักของ คู่แท้เนื้อคู่ soulmate Two of Cups Two of Cups กับ The Wheel of Fortune เนาะ เป็น สิ่งที่คุณสองคนมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือโชคชะตา ฟ้าลิขิตมาให้คุณสองคนได้เจอกันและได้รักกันนะคะ แต่มันก็ต้องมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงไปแบบกระทันหัน บางคนก็เหมือนยังไม่ได้เคลียร์ใจ ไม่ได้เคลียร์ประเด็นอะไรกันเลยอะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะห่างไกล เหมือนเห็นไหมว่าเขาขี่ <laughs> ไพ่ใบนี้เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์กลับมานะ ถ้ามองมาที่คุณ คุณมองบนภาพเนี้ยเขาอยากกลับมาหาคุณน่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับ Six of Pentacles กับ Six of Swords อะเนาะ เป็นอะไรที่แบบ เขาอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมา เอ่อ ทำอะไรบางอย่างที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไว้อะ อยากจะแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดนะคะ อยากจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ ยังคงมีกันและกันต่อไปในอนาคตได้นะ เนี่ย ดูสิ โอ้ Justice เหมือนเขาอยากกลับมาทำให้ทุกอย่างมัน balance น่ะ อยากมอบความยุติธรรมให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคุณด้วยนะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยทั้งคุณและเขายังคงรักกัน ถ้าคุณรู้สึกเอ่อมีคำถามในใจว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังเขา เอ่อ เลิกรักคุณไปแล้วหรือยัง ต้องบอกว่ายังนะคะ เพราะ Six of Pentacles ตัวนี้ถึงแม้ว่า จะเป็น ธาตุดินนะ แต่เป็นดินที่มั่นคงมากๆ แล้วก็เป็นการที่ คิดอย่างช้าๆ ค่อยๆใช้สติปัญญาแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้มีโอกาสได้วนกลับมาในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับมีความพยายามนะ แล้วก็เหมือนกับ อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> อยากเดินทางมาหาคุณเลยแหละ เพราะว่ายังรักอยู่ไงคะ แล้วก็คิดถึงมาก ถ้าถามว่าในบรรยากาศแบบนี้เขาคิดถึงและนึกถึงคุณบ้างไหม คิดถึงมากเลยค่ะ ต้องบอกว่ามากจริงๆ Six of Pentacles Six of Swords ก็คือแบบ อืม ทั้งๆที่ใจก็เหมือนกับบางครั้งก็อยากจะ อยากจะไปแล้ว แต่มันไปไม่ได้อะ บางทีนะเหมือนกับ ถ้ามีประเด็นมีปัญหากับมือ มือมีมือที่สามหรือมีความคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขาก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกับใครได้อะ อืม ความสัมพันธ์ที่เข้ามา อาจจะต้องจบลงไปแล้วก็เหมือนต่างคนต่างเป็นอิสระกันเนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็เพราะว่าใจเขารักคุณน่ะ เขามีคุณเพียงคนเดียวอะ เหมือน มีความรู้สึกถึงมีคนที่รักอยู่ในใจอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาไม่สามารถจะไปต่อกับใครได้อีก แล้วมี Justice ขึ้นมาอีก นั่นก็หมายถึงว่าคุณนั่นแหละคือคนที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตเขามากที่สุดแล้ว Wheel of Fortune คนที่เขาอยากจะ ร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่ได้กลับมาเจอกันก็เหมือนกับเขาอยากจะให้มีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับพยายามไปแล้วอ่ะ แต่ไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณเลยในตอนนี้นะคะ เหมือนกับไป เจอใครก็รู้สึกเหมือน ไม่ได้ถูกใจถูกชะตา เพราะว่าเป็น ไพ่ของทัวร์พามก็คือเป็นไพ่ของเนื้อคู่คู่แท้เนื้อคู่คู่โซเมตอ่ะ เป็นคนที่รัก เป็นคนที่ถูกใจ มี passion ซึ่งกันและกันนะคะ เรียกได้ว่าเขาอยากกลับมาหาคุณนะ มีความคิดอ่ะ มีความคิดนะคะ อยากจะกลับมา แล้วมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ย อยู่ตัวคนเดียวอ่ะ ชีวิตเขาเหมือนไม่มีจุดหมายปลายทางอ่ะ ใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆเปื่อยๆเนาะ เป็นคนที่แบบเออ เอาแน่นอนอะไรกับชีวิตไม่ได้ แต่ทั้งๆที่ตัวเองก็เออมีหน้าที่การงานที่ดี แต่ว่าเหมือนคนไม่มีหลักแหล่ง เหมือนคนไม่มีที่หมายนะคะ เหมือนคนที่ไม่มีจุดหมายอะไรเลย ในเวลาที่ไม่มีคุณในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเนาะ คนที่อยู่ในใจคุณนะ เรียกได้ว่า ยังคงรักแล้วก็คิดถึงคุณแบบ วนอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา แล้วก็เนี่ยค่ะ อยากจะกลับมามอบความ สมดุล มอบความยุติธรรมให้กับคุณ ถ้าหากว่าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้อะมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะ กลับมาทำทุกอย่างเนี่ยให้มันถูกต้องแล้วก็ เรียกได้ว่าบางครั้งนะ <laughs> เขาตัดสินใจแล้วด้วยล่ะว่าเขาจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต เขาต่อไปในอนาคต ถ้าหากว่าเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ นี่ก็คือความรู้สึกของเขาคนนั้นค่ะ